ข้างหลังภาพ เขียนโดยศรีบูรพา เล่าและเรียบเรียงโดยพิจิ EP ที่ 4 ระหว่างทางที่กลับเป็นยามเย็นที่ไร้แสงแดด เด็กเล็กออกวิ่งเล่นกันตามบริเวณบ้าน เราผ่านบ้านที่ภูมิฐานงดงามหลังหนึ่ง สตรีรุ่นกำดัดหน้าตาหมดจดงดงามสองคน จูงเด็กน้อยเดินบ้างวิ่งบ้าง ด้วยความร่าเริงออกมาจากบ้านตามทางเล็กๆซึ่งนำมาสู่ถนนใหญ่ที่เรากำลังเดินอยู่ สตรีรุ่นสาวสองคนนั้นมาถึงชายถนนขณะที่เรากำลังจะผ่านไป พอคล้อยหลังหม่อมราชวงศ์กีรติก็ได้พูดขึ้นว่า หน้าตาอิ่มเอิบและสวยสดทั้งสองคน นพพร เธอเห็นผู้หญิงญี่ปุ่นเป็นอย่างไร ผมต้องขอสารภาพว่า ผมติดใจจริตกิริยาผู้หญิงญี่ปุ่นเป็นอย่างยิ่ง เธอไม่คิดว่าผู้หญิงญี่ปุ่นมีกิริยานุ่มนวลเกินกว่าความประสงค์ของผู้ชายหรอกหรือ ผมไม่คิดเช่นนั้น ถ้าเช่นนั้น เธอเป็นผู้ชายน้อยไปกระมัง ฉันเข้าใจว่าผู้ชายโดยมากชอบผู้หญิงที่โลดโผน หรืออย่างน้อยให้มีความโลดโผนเจือปนอยู่บ้าง ต้องการให้มีความปราดเปรียวหรืออะไรเด่นๆอยู่ในจริตกิริยาของผู้หญิง เป็นเครื่องปรุงชีวิตไม่ให้จืดจาง ความเข้าใจของคุณหญิงอาจจะถูก แต่ผมเห็นว่าเครื่องปรุงชีวิตนั้นมีหลายอย่างต่างกัน ผมอาจเป็นฝ่ายข้างน้อยที่แลเห็นความนุ่มนวลในผู้หญิงเป็นความรื่นรมในชีวิตอย่างหนึ่ง เธอห่างเหินผู้หญิงไทยมานาน อิทธิพลของผู้หญิงญี่ปุ่นทนใจเธอมาก หม่อมราชวงศ์กีรติหัวเราะพูดอย่างจริงจัง <laughs> แต่ฉันเห็นว่าเธอคิดถูก และเป็นความคิดที่ฉันขอสรรเสริญ ทั้งที่ฉันเองก็ไม่มีความชำนาญแม้แต่น้อยในการวินิจฉัยปัญหาเหล่านี้ ผมกล่าวขอบใจเธอเมื่อเธอจบประโยคสุดท้าย ฉันอดนึกถึงดวงหน้าอิ่มเอิบของแม่สาวสองคนเมื่อกี้ไม่ได้ เธอพูดต่อเป็นเชิงรำพัน เหมือนต้นไม้ที่ได้ปุ๋ยดี ออกดอกตูม กำลังเบ่งบานด้วยชีวิตและความสดชื่นแห่งวัยรุ่นกำดัด ความเปล่งปลั่งเช่นนั้น เตือนให้หวนนึกถึงตัวเอง แล้วก็ใจหายนิดหน่อย ผมไม่เข้าใจ ผมกล่าวด้วยความฉงนสนเท่แท้จริง ว่าเหตุใดคุณหญิงจะต้องใจหาย เมื่อแลเห็นความสดชื่นของแม่สาวสองคนนั้น คุณหญิงเองก็มีสิ่งนี้อยู่แล้วอย่างสมบูรณ์ บางทีความเปล่งปลั่งที่มีอยู่ในตัวคุณหญิง จะมีค่าเสียยิ่งกว่าในผู้หญิงสาวสองคนนั้นอีก <laughs> ใครสอนให้เธอมาพูดกับฉันเช่นนี้ ความรู้สึกดลใจสอนผม ผมตอบเธอไปทันที และผมเชื่อว่ามิใช่แต่ผมเท่านั้นที่เห็นเป็นเช่นนี้ แต่เธอยังไม่ทราบถึงความกังวลของฉัน ความสดชื่นของฉัน ถ้าเธอเห็นว่ามี จะนำไปเปรียบเทียบกับความสดชื่นของแม่สาวสองคนนั้นไม่ได้ ความสดชื่นของหล่อนนั้น ฉันบอกแล้วว่า เช่นดอกไม้ตูมที่กำลังจะแย้มบาน เป็นความสดชื่นแรกรุ่งอรุณ ส่วนความสดชื่นของฉันนั้น ถ้าหากว่ายังคงมีอยู่ในเวลานี้ ก็นับว่าเป็นความสดชื่นในยามย่ำยอแสงแล้ว จะจางหายไปในมิช้า บัดนี้เธอคงจะเห็นว่าฉันมีเหตุผลที่เดียวที่จะพูดว่าใจหาย ผมยังมองไม่เห็น ผมสนองถ้อยคำของเธอด้วยความสนใจ แม้ว่าจะถือหลักในการเปรียบเทียบเช่นที่คุณหญิงกล่าว ผมก็ยังไม่เห็นพ้องด้วยในข้อที่คุณหญิงพูดว่าความสดชื่นของคุณหญิงนั้น เปรียบเหมือนความสดชื่นของยามตะวันกำลังจะตกดิน ในสายตาของผม ความสดชื่นของคุณหญิงยังอยู่ในยามเช้า แม้อาจไม่เรียกได้ว่าเป็นยามรุ่งอรุณ แต่ก็ยังมีเวลาอีกนานที่จะดำรงความเปล่งปลั่งไว้ได้ <laughs> เธอเป็นผู้เลื่อมใสในตัวฉันเสียจริงๆ แม้ว่าหม่อมราชวงศ์กีรติจะไม่ยอมรับรองถ้อยคำที่ผมกล่าว แต่ในน้ำเสียงนั้นก็แสดงว่าเธอมีความเบิกบานใจมากที่ได้ยินคำกล่าวเช่นนี้ และด้วยเหตุนั้น เธอไม่รู้หรอกว่าสายตาของเธอพลางพลาวไปเสียแล้ว เธอรู้หรือไม่ว่าฉันมีอายุมากกว่าจะเรียกตัวเองว่าเป็นสาวได้แล้ว ผมไม่คิดว่าจะมีใครสักคนหนึ่ง ถือว่าผู้หญิงที่มีอายุยังไม่ถึง40จะไม่ใช่คนสวยเสียแล้ว และเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคุณหญิง เธอมองดูข้าพเจ้าด้วยสายตาที่แสดงว่ามีชัย เธอคงไม่รู้ว่าฉันมีอายุถึง35ปีแล้ว ด้วยคำพูดประโยคนี้ทำให้ผมตกตะลึง และมองจ้องเธออย่างไม่สุภาพ แต่ครั้นแล้วผมก็หัวเราะ <laughs> คุณหญิงปลดผม ผมรู้ว่าคุณหญิงพูดล้อผม อะไรกัน นี่เธอคิดว่าฉันมีอายุเท่าไหร่กันเล่า บอกฉันเร็วว่าเธอเดาว่าฉันอายุเท่าไหร่ ผมคิดว่าอย่างไรเสีย อายุของคุณหญิงก็ไม่สูงไปกว่า28ปีเป็นแน่ ความจริงคุณหญิงคงจะมีอายุราวๆ26ปีเท่านั้น26ปี เธอร้องในดวงตาของเธอมีประกายแห่งความปิติฉายอยู่ <laughs> เธอทำให้ฉันหวนรำลึกถึงความรู้สึกของฉันเมื่อ8ปีล่วงมาแล้ว ฉันจดจำความรู้สึกของฉันได้แม่นยำว่า ในเวลานั้น ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความหวัง ฉันไม่เคยสังหรณ์หรือว่าสะดุ้งไปแม้แต่ขณะหนึ่งว่า ฉันจะต้องเข้าสู่พิธีวิวาห์กับท่านสุภาพบุรุษซึ่งมีอายุเข้าเขตชราภาพแล้ว มันเป็นธรรมชาติของฉันที่ไม่ชอบความทรุดโทรมเหี่ยวแห้งอับเฉา ในบางคราวฉันอาจกล่าวได้ว่าฉันกลัว แต่ว่านั่นมันเป็นเวลาตั้ง9ปีมาแล้ว ก็เดี๋ยวนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณหญิงเล่าครับ ผมถามด้วยความฉงนสนเท่ยิ่งขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นน่ะหรือ เธอทวนคำถามผมช้าๆทอดสายตาเหม่อมองไปข้างหน้า ความสาวและความฝันอันสวยงามก็เข้ามาอำลาฉัน ฉันควรอนุญาตหรือไม่ มันไม่ใช่ปัญหา ฉันจำต้องอนุญาตอยู่แล้ว นอกจากนั้นเธอก็เห็นแล้วว่าฉันได้แต่งงานกับท่านเจ้าคุณ ผมเกือบจะถามออกไปแล้วว่าเธอหมายความว่าเธอไม่พอใจในการแต่งงานนี้หรือ แต่สติสัมปชัญญะยังคงมีอำนาจสูงกว่าความอยากรู้ ผมสำนึกได้ว่าออกจะเป็นการไม่สุภาพ และอาจจะเป็นการละลาบละล้วงเกินไปที่จะตั้งคำถามเอากับเธออย่างตรงไปตรงมาเช่นนั้น แม้ว่าฉันจะไม่ชอบความเหี่ยวแห้งทรุดโทรมเพียงใด และแม้ว่าฉันจะรักความสวยสดงดงามเพียงใด แต่เวลา9 ปีมันก็ผ่านฉันไปเสียแล้ว หม่อมราชวงศ์กีรติพูดต่อไป ฉันอยากจะเป็นอย่างที่เธอคาดเดาว่าฉันเป็น แต่คนเราจะฝืนความจริงไปไม่ได้ทั้งหมดหรอก แล้วความจริงเป็นอย่างไรเล่าครับ <laughs> ความจริงฉันก็ไม่ได้เป็นหญิงสาวอายุ26 ปีอย่างที่เธอเข้าใจนะสิ เธอยิ้มน้อยๆด้วยอารมณ์เย็น ฉันไม่ได้ปดหรือคิดจะล้อเธอเลย เมื่อฉันพูดว่าฉันมีอายุถึง35 ปีแล้ว เธอจะเห็นว่าฉันได้ผ่านวัยที่เขาเรียกว่าครึ่งคนค่อนคนเข้ามาแล้ว ดังนั้นฉันจึงรู้สึกว่าฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นหญิงสาวได้อีกแล้ว แต่ผมไม่ควรจะเชื่อในตาของผมยิ่งกว่าคำบอกเล่าของคุณหญิงหรอกหรือ ผมพูดอย่างจริงใจ แหม วันนี้นพพรดื้อจริงๆ เธอชายตามายิ้มอย่างน่ารัก โปรดอภัยให้แก่ความดื้อที่สุจริตของผม ร้อยทั้งร้อยเขาจะปฏิเสธไม่ยอมเชื่อ ถ้าคุณหญิงบอกเขาว่าคุณหญิงมีอายุ35 ปี ความเป็นสาวและความเปล่งปลั่งในตัวคุณหญิงนั้นเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดแจ้ง แม้ว่าจะปิดตาเสียข้างหนึ่ง เว้นเสียแต่ว่าอีกข้างหนึ่งที่เหลืออยู่จะมิใช่ดวงตาที่บอด เธอพูดอย่างสนุก ผมพูดด้วยความสัตย์จริง ดีแล้วนพพร เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เธอเที่ยวไปเดาอายุของใครๆผิดไป ฉันจะบอกความจริงแก่เธอข้อหนึ่งว่า ผู้หญิงที่รู้จักรักษาตัวบำรุงตัวอยู่เป็นนิจนั้น อาจที่จะลดอายุมาได้ราวๆ5 ปีจากของจริงเสมอ แต่คุณหญิงคงจะได้ประทานพรจากพระอินทร์หรือมิฉะนั้นก็คงจะได้อาบไฟศักดิ์สิทธิ์เช่นพระนางอัจฉาจึงสามารถดำรงความงามสดชื่นไว้ได้อย่างประหลาด ผมไม่เคยพบสตรีคนใดที่จะทำให้ผมเข้าใจผิดอย่างที่ผมกำลังเข้าใจผิดในตัวคุณหญิง บอกผมหน่อยสิครับว่าคุณหญิงมีวิธีการเป็นพิเศษลี้ลับอย่างไรบ้าง แหม พอทีพอที เธอโบกมือให้ผมสงบปากสงบคำ ฉันจะไม่พูดกับเธอต่อไปแล้วในเรื่องนี้ รู้ไหมนพพรเธอตั้งใจจะยืนยอฉันตลอดเวลา และการที่ประพฤติเช่นนั้นจะทำให้เธอเสียเด็ก เธอวางหน้าอย่างเคร่งครึมและเดินต่อไปโดยไม่พูดอะไรอีก ถ้าในวันแรกๆที่ได้พบกัน และหม่อมราชวงศ์กิรติได้พูดกับผมด้วยสีหน้าท่าทางเช่นนี้ ผมคงจะตกใจมาก แต่เมื่อเรามีความสนิทสนมกันพอที่ผมจะเข้าใจได้ว่าเธอหมายความว่าอย่างไรในการพูดเช่นนั้น ผมก็ได้แต่อมยิ้ม เรากลับถึงบ้านในเวลาโพล้เพล้ ท่านเจ้าคุณยังไม่กลับ ผมก็เลยอยู่เป็นเพื่อนหม่อมราชวงศ์กิรติต่อไป เมื่อเธอเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวอาบน้ำเสร็จแล้ว เธอได้ขอให้ผมไปอาบน้ำเสียก่อนที่จะมาถึงเวลารับประทานอาหาร เธอไม่ยอมที่จะเห็นผมมีหน้าตาขมุกขมอมไม่สะอาดหมดจด ดังนั้นคำปฏิเสธของผมจึงไม่เป็นผล และจะด้วยเหตุผลอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกดีใจอย่างผิดปกติในคำขอร้องของเธอ ผมเองก็ไม่สามารถจะตอบปัญหาข้อนี้ได้ ความรู้สึกและความเพลิดเพลินที่ได้รับจากการสนทนากับหม่อมราชวงศ์กีรติในเย็นวันนั้น ได้ติดตามมาในความคิดคำนึงของผมตลอดเวลาที่เดินทางกลับบ้าน เรื่องอายุอานามของหม่อมราชวงศ์กีรติ เป็นความรู้ใหม่ที่ผมได้รับ โดยไม่ได้คาดคิดมาแต่ก่อน เป็นสิ่งที่ทำให้ผมพิศวงงงงวยอย่างที่สุด แม้ผมจะเชื่อแล้วว่าคำบอกเล่าของเธอเป็นความจริง ถ้าผมได้ทราบแต่แรกเริ่มว่าเธอมีอายุตั้ง35 ปี ซึ่งแปลว่าเธอแก่กว่าผมถึง13 ปีแล้ว ผมก็คงจะรู้สึกว่าเธอเป็นผู้ใหญ่เสียเหลือเกิน และผมคงจะไม่อาจประพฤติตัวสนิทสนมกับเธอในทำนองที่เป็นอยู่ได้ แต่ว่าในเมื่อที่สุดเราได้มีความสนิทสนมต่อกันฐานะเพื่อนแล้ว เรื่องอายุของเธอก็เป็นแต่เงาของความจริงเท่านั้น ผมจึงคงรู้สึกว่าหม่อมราชวงศ์กีรติเป็นเพื่อนที่มีอายุแก่กว่าผมเพียง 3-4 ปี คำบอกเล่าในเรื่องอายุอันแท้จริงของเธอ ไม่ได้กีดกันผมให้ห่างไกลออกมาจากความสัมพันธ์อันสนิทสนมในใจที่ผมได้มีต่อเธอแม้แต่นิดเดียว อย่างไรก็ตาม คำชี้แจงของเธอในบางตอนซึ่งผมไม่อาจจะเข้าใจในความหมายได้ โดยเฉพาะในตอนที่กล่าวถึงการที่เธอได้แต่งงานกับท่านเจ้าคุณ ได้ก่อให้เกิดความทึ่งแก่ผมเป็นอันมาก ตามที่เธอพูดทิ้งไว้สั้นๆนั้น ถ้าให้ผมตีความเอาเองผมก็จะตีความไปในทางที่ว่าเธอหามีความสมัครใจในการแต่งงานไหม แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าการตีความเช่นนี้จะเป็นการถูกต้องกับความจริง ยิ่งครุ่นคิดไปผมก็กลับเห็นว่าปัญหาในเรื่องการแต่งงานของหม่อมราชวงศ์กีรติ ยิ่งจะกลายเป็นความลี้ลับหนักขึ้นกว่าเดิมอีก ในที่สุดเมื่อกลับมาถึงบ้านและล้มตัวลงนอน ผมได้ตั้งปัญหาถามตัวเองว่า เหตุใดผมจึงเก็บเอาเรื่องราวส่วนตัวของหม่อมราชวงศ์กีรติมาครุ่นคิด ผมมีหน้าที่หรือความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปขบคิดปัญหาเหล่านั้นในเวลานี้ ผมอาจจะถือตัวเองว่าเป็นเพื่อนที่สนิทคนหนึ่งของเธอก็จริง แต่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะต้องครุ่นคิดถึงเรื่องราวส่วนตัวของเธอ โดยทั้งที่เธอเองไม่เคยแสดงว่าได้มีความคิดเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลย หรือจะว่าได้ออกปากขอร้องให้ผมขบคิดปัญหาเกี่ยวกับตัวเธอในข้อหนึ่งข้อใดก็เปล่าทั้งสิ้น ถามตัวเองอย่างนี้แล้ว ผมก็ไม่อาจตอบได้ ดังนั้นจึงพยายามกำจัดปัดเป่าความครุ่นคิดอันไม่มีเหตุผลนี้ให้พ้นไป ซึ่งผมรู้สึกว่าต้องใช้ความพยายามอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว